ดูแล้วซื้อเป็น 60 วิกับเอลำปาง สวัสดีครับ
เหรียญปู่ทวดปี 2508 บล็อกปีกกา วอแหวนนะครับ มีเส้นแตกมาชนหัวซ้ายลักษณะปีกกานะครับนะ เส้นขีดแตกคมๆวิ่งมาชน จะมีเส้นแตกเล็กๆวิ่งมาชนออ่าง ขีดมาชนออ่างครับ ใต้เส้นสังกตินี้จะมีลักษณะสายฝนวิ่งลงมาลักษณะสายฝนคมๆ ถ้ามีรอยปิ้นโอกาสแท้ 80-90% เลยนะ บางเหรียญอาจจะติด บางเหรียญอาจจะไม่ติด หูฝั่งซ้ายจะหนา ส่วนด้านบนจะบาง ฝั่งขวาจะเล็กกว่าฝั่งซ้ายครับ หูด้านบนจะบางครับ ส่วนฝั่งซ้ายจะหนาสุด พลิกด้านหลังมา หูเหรียญด้านขวาจะมีเส้นขีดคมๆ ขีดคมๆ ทุกเหรียญต้องมีร่องคันนา เส้นซุ้มข้างในมีเส้นแตกวิ่งเฉียงออกมา และมีเส้นซ้อน มีเส้นวิ่งแตกคมๆออกมา และมีเส้นซ้อน ตรงหน้ายอยักษ์จะมีขีดคมๆและหน้าติ่งคมๆอยู่หน้ายอยักษ์ ขีดคมๆ ขีดตรงหน้าสังกติครับ ขอบเหรียญนะครับ ตัดมาครึ่งนึงแล้วก็ฉีก สวยๆผมยินดีรับเช่าหลักหมื่นนะครับ